ที่นี่ที่ไหนเนี่ย มาปวดขี้อะไรตอนนี้วะ ไงเนี่ย
หมาตายที่ไหนวะ เฮ้ยคุณ
อย่าเพิ่งเข้ามานะคุณขอเช็ดตูดแป๊บนึงก่อน
นี่เป็นบ้าเลยไง หน้าตาก็ดีแต่งตัวก็ดี ไม่ขี้ในสวนคนอื่นแบบนี้หรอ
ก็ฉันปวดขี้ก็หาห้องน้ำไม่เจออ่ะอย่างฉันขอเจ้าที่แล้วด้วยอ่ะ ถ้าเป็นคุณนะ คุณก็ขี้ตรงนี้เหมือนกันแหละ
อ๋อ ปากดีซะด้วยงั้นมานี่เลย
ไปไหนอ่ะ
มานี่
ไม่ไปไม่ ไปไหน ไป
คุณดูนี่
พื้นที่ส่วนบุคคล ห้ามเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต ฝ่าฝืน จับทำเมีย
ใช่ คุณต้องมาเป็นเมียผมไป
จับบ้าเหรอคุณเราสองคนไม่ได้รู้จักกันซะหน่อยจะเป็นผัวเมียกันได้ยังไง
นี่ ผัวเมียกันสมัยเนี้ยไม่จำเป็นต้องรู้จักกันหรอกอยู่ๆไปอ่ะเดี๋ยวก็รู้จักกันเองไปดิ
ไม่ไป
คุณต้องไป
โรคจิตปะเนี่ยไม่ไป
ไป
ไม่ไป
คุณแล้วใครใช้ให้คุณมานั่งขี้ในสวนของผมล่ะป้ายก็บอกชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยคุณฝ่าฝืนคุณต้องไปเป็นเมียผมมานี่
ไม่ไป
มานี่เลยมานี่
ไม่ไป
อืม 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 อืม
เจ็บโอ๊ย รุนแรงจังเลยไป
อืม ไป เนี่ย ดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ย ไม่ใช่คนที่นี่ใช่ปะ เป็นลูกคุณหนู มาจากในเมืองใช่ไหม
ใช่ ฉันมาจากกรุงเทพมหานครอ่ะ พอดีว่าตั้งใจจะมาเที่ยวบนดอย แต่คุณลุงคนขับรถบอกว่าที่นี่ถึงแล้ว พาฉันมาลงที่ไหนก็ไม่รู้ไม่เห็นรู้จักเลย
เอ้า แล้ว ทีนี้คุณจะเอายังไงต่อคุณจะไปพักที่ไหน
ก็บอกแล้วไงว่าไม่รู้ แล้ว คุณจะจับฉันทำเมียจริงเหรอ
จริงสิจ๊ะ ป้ายก็เขียนบอกชัดเจนขนาดนั้นแล้วเรื่องแบบนี้ใครเขาล้อเล่นกันนะ
นี่ก็ใกล้จะค่ำแล้ว ที่พักที่ผ่อนก็ไม่มี ไม่รู้จะไปที่ไหนด้วย ตามน้ำไปก่อนแล้วกัน อย่างน้อยก็มีที่กินที่อยู่หรอวะ <coughs> ก็จริงเหมือนกันนะคะ <laughs> เราไปเอากันเลยไป ไป
เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ยังปฏิเสธอยู่เลย เฮ้ยทำไมยอมง่ายอ่ะ
ก็เป็นคนใจง่ายอะค่ะ อีกอย่างอะคุณก็หน้าตาหล่อเหลา ดูทำมาหากินดีนี่ คุณเลี้ยงฉันได้อยู่แล้ว ไป
เฮ้ยเดี๋ยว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  นี่นี่เริ่มกลัวแล้วนะ คือเรื่องเมื่อกี้ ผมแกล้งคุณ ผมพูดเล่น ที่ผมแกล้งคุณเนี่ยก็เพราะว่าผมแค่จะเอาคุณเนี่ยออกมาจากสวนของผมแค่นั้น โอเคนะ
นี่คุณล้อเล่นเหรอ
อืม
แต่ฉันเอาจริง แล้วบ้านคุณอยู่ไหนอะฉันร้อนมากเลย ฉันอยากอาบน้ำมากอะตอนเนี้ย นู่นอะไรอะ ฮึบ
เฮ้ยคุณอะไรเนี่ย
ไปเลยค่ะ ลากกระเป๋าไปด้วยนะคะ
แล้วทำไมคุณไม่เดินไปอ่ะ
ดูส้นสูงนี่ ใส่ตั้งแต่เช้าแล้วเมื่อย ไปเลย
อืม กลิ่นแรงเหมือนกันนะเนี่ย อะไรวะ
พี่ฉันหรือเปล่า
ร้อนก็ร้อนอ่ะรีบเดินดิ เดินเป็นนางงามอยู่ได้
ที่ฉันต้องเดินช้าเนี่ยเพราะว่าฉันไม่เคยใส่ซิ่น ฉันกลัวมันหลุด ถ้าบอกออกกลางป่าแบบนี้จะทำยังไงฮะ
เมื่อวานไม่อายเลย ถ้าเกิดว่ามันหลุดเนี่ยก็แค่เอามาใส่ใหม่ถ้าเกิดว่าใส่ไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวใส่ให้ เป็นเมียผมเนี่ยต้องอดทนหน่อยเข้าใจปะ
ใครเมียนายไม่ได้เสียกันสักหน่อย
ก็เธอไง ตามป้ายก็บอกไว้ชัดเจนอยู่แล้ว รีบๆเดินจะต้องไปทำงาน
ฮึบ
โอ๊ยอะไรอีกแล้วเนี่ย
รีบนะก็ไปเลยจ้าฮีขอบขอบไป
โอ้โหอะไรของกูเนี่ย โอ๊ย จะมาอยู่ที่นี่ก็ต้องทำงานเข้าใจปะ งานของคุณวันนี้ง่ายๆเลยคุณก็แค่เก็บพวกกาบมะพร้าวที่มันแห้งๆเนี่ย เอาไปไว้ตรงนู้นเพื่อจะทำปุ๋ยงานง่ายๆสบายๆแค่นี้ทำได้ใช่ไหม
ได้อยู่แล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปสวนตรงนู้นก่อน ว่าจะไปทำความสะอาดขี้ของคนที่มาขี้ทิ้งไว้เมื่อวานน่ะ
พูดจาน่าเกลียดจะไปก็ไปเลย
โห บอกให้มาทำงานมานอนหลับ เนี่ยตื่นได้แล้วคุณหญิง เดิน
โอ๊ย จะปลุกทำไม ง่วงนอนเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนน่ะ นี่คุณฉันไม่เคยทำงานแบบนี้เลยนะจะตายอยู่แล้ว และที่สำคัญเนี่ยโคตรหิวข้าวเลย
แล้วไงอ่ะ
ก็ ไปหาอะไรให้กินหน่อยสิ
เดี๋ยวนะ นี่ให้ที่พักฟรีที่อยู่ฟรี นี่ยังจะต้องหาข้าวหาน้ำให้กินอีกเหรอ
ก็เป็นหน้าที่ของสามีไงที่จะต้องหาข้าวให้เมียกินอ่ะ
เดี๋ยวนะ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า มันต้องเป็นหน้าที่ของเมียดิ ที่ต้องหาข้าวหาน้ำให้ผัวกินน่ะ เอ้าเอ้า
จะเป็นลม หน้าซีดไหม
เอองั้นรอเนี่ยแหละเดี๋ยวไปหาข้าวหาน้ำให้กินเอ้า
Thank you กันเจกี
อะไรวะ
อี ทำท่าอะไรของนายเนี่ยเอาอะไรไปแทงมันยาใส่ปากฉันไอ้ทุเรศไอ้สกปรกไอ้ซกมกไอ้ทะลึ่งเด้
เฮ้ย ใครต่างหากที่ทะลึ่งอ่ะโรคจิตไหมเนี่ยคิดอะไรอยู่อ่ะ
ก็น่ะ
ไส้อั่ว
กิน
มา กินเป็นไหมเนี่ย
อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไส้อั่วนายเหรอ
ครับ
ไอ้ก็บ่ฮู้ที่อยากจะได้สิ่งที่ทำได้คือภาวนาแค่อยากให้น้องได้ลองสบตาจะได้ไหม ไอ้ก็บ่ฮู้ที่อยากได้ดีสิ่งเดียวที่มีก็คือหัวใจแค่อยากให้น้องได้ลองเปิดใจให้อ้ายจิ้ม
ไอ้แน็ก ไอ้แน็กจ้าไอ้แน็กกินข้าวหรือยัง ฮะ อีนี่มันเป็นไผ
นี่ เรียกอีเลยเหรอ เธอนั่นแหละเป็นใคร ฉันเป็นเมียแน็ก
มายังมายัง บักแน่มาต้องมาโอ้ไปเลยแถวนี้
มาเมียว
ไอ้แน็กเป็นผัวมะแมว
ฮะ นี่ไม่เมียแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยมันจะไปกันใหญ่แล้ว เมื่อคืนคุณก็นอนกับผมนี่ คุณเห็นไหมแล้วว่าบ้านผมผมมีเมียไหมอะ คนนี้ชื่อมะเหมี่ยว เป็นคนสติไม่ค่อยดีอะ ชอบตามมารังควานมาตอแยผมแล้วก็ชอบเรียกผมว่าผัวอยู่นั่นแหละ จนชาวบ้านละแวกเนี้ยเขาเอือมกันหมดแล้ว
ไอ้แน็กอย่ามาอู้จะอีกกับมะเหมียวอะ มะเหมียวมายองมะเหมียวมายองมายอง
มาเมียวปอเลย
มายอง
มาเมียวปอ มาเมียวห้ามเนี่ยจะอี้เห็นนะ ถ้าบ่อันไอ้จะบ่อู้กับมาเมียวแล้วเนอะ แล้วก็เลิกเอาไอ้ไปแอบอ้างว่าเป็นผัวตัวสักทีไอ้มีเมียแล้วไปเลยแม่ก็ฮ้องเก็บพริกแล้วนะไปช่วยแม่เก็บพริกเลย
ไปก็ได้อ่ะ เดี๋ยวไปหาบ่าอ้ายกลางกองหั่นก็ได้
อย่าไปถือสาเลยนะ เป็นอะไรเนี่ย หึงผมเหรอ
เปล่าใครหึงคุณฉันจะหึงคุณทำไมอ่ะ
ไม่หึงเลย
ฮัลโหลค่ะแม่
หายหัวไปไหนตั้งหลายวันเนี่ย แล้วทะเลาะอะไรกับพี่บอยเขา รู้ไหมว่าเขามาตามหาแกที่บ้านทุกวันเลยเนี่ย
หนูไม่ได้ทะเลาะกับเขาค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้ว และที่สำคัญเนี่ย หนูมีผัวใหม่แล้ว
ฮะ
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ หนูอยู่กับผัวใหม่เนี่ยก็มีความสุขดีค่ะ ไว้หนูจะกลับไปหานะคะ
นี่คุณเพิ่งเลิกกับแฟนเหรอ
ใช่อ่ะ ฉันคบกับแฟนคนนี้มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอ่ะ มี plan ที่จะแต่งงานกันด้วยนะ แต่ฉันจับได้ว่าเขานอกใจฉันอ่ะ ฉันก็เลยบอกเลิกแล้วก็หนีมาที่นี่
ว่าแต่ คุณคบกับเขาตั้งนานนะ คุณทำใจได้เหรอ
ก็ทำได้สิ ฉันเป็นคนเด็ดขาดนะ ถ้าฉันตัดสินใจทำอะไรแล้วเนี่ย ฉันไม่มีวันเสียใจหรอก และที่สำคัญเนี่ย ฉันคิดว่าฉันสามารถเริ่มต้นใหม่กับใครได้ตลอดแหละ จนฉันมาเจอกับคุณอะมาอยู่ที่นี่ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ไม่ต้องกดดันไม่ต้องเครียดเหมือนอยู่ในเมืองอะอยู่กับคุณก็มีความสุขดีนะฉันว่า ถึงแม้คุณจะกวนตีนกวนประสาทฉันบ้างอะแต่ก็โอเค
ถ้าเกิดคุณคิดว่าอยู่ที่นี่เรามีความสุข คุณอยู่กับผมที่นี่ตลอดชีวิตเลยก็ได้นะ
ขอบคุณนะ ที่คุณเป็นสุภาพบุรุษอะเมื่อคืนเราก็นอนด้วยกันแท้ๆอะแต่คุณไม่ทำอะไรฉันเลยอะก็เลิศอยู่ ดีกว่าผู้ชายบางคนที่ปากว่ามือถึงอะเนาะฉันคิดนะว่าน่าจะเป็นชะตาฟ้าลิขิตที่ทำให้เราสองคนมาเจอกัน
แต่ผมว่าเป็นเวรกรรมมากกว่า
พูดให้มันดีๆนะ ฉันอุตส่าห์เข้าหมวดซึ้งนะมานี่อุตส่าห์เข้าหมวดซึ้งนะ
เธอนั้นรักกัน เป็นไปได้ไหมอยากได้หัวใจเธอมาครอบครองใจดวงนี้ฉันนั้นขอจองติดป้ายเอาไว้ให้รู้ว่าเธอเป็นของใครได้ไหมอยากทดลองมาเป็นคู่กันบอกรักกันไม่สำวันไม่แค่เธอและฉันแค่คิดก็ทำให้ฉันนั้นใช่ได้ไหม
Action Project.